บนโลกนี้มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่เวลาเราทำอาหารแล้วเราถามว่าจะกินไหม แล้วตอบไม่กินไม่กิน แล้วพอเวลาฉันทำเสร็จปุ๊บสรุปกินเยอะกว่าฉันอีกค่ะ และมนุษย์คนนั้นก็คือมนุษย์ผัวนี่แหละ ฉันก็ไม่รู้ว่าบ้านคนอื่นเขาเป็นหรือเปล่านะ หลังๆมาฉันก็เลยตัดปัญหาด้วยการทำเผื่อไปเลยจ้ะ จะกินไม่กินก็อีกเรื่องหนึ่ง จะได้ไม่มีปัญหาโมโหหิวหรือว่าเกิดเหตุกองข้าวน้อยอะไรสักอย่างอ่ะ ก็เมาส์มาตั้งนานลืมบอกว่าเมนูวันนี้เป็นเมนูไก่ย่างซอสเทอริยากินะจ๊ะ เมนูนี้เป็นเมนูเฝ้าระวังนะ เพราะว่าถ้าไม่ระวังก็จะไหม้ไง จากไก่เทอริยากิก็จะกลายเป็นไก่ย่าง charcoal ขั้นตอนสำคัญก็คือการหมักไก่ ด้วยสูตรลับที่ฉันไปค้นเจอใน TikTok ตอนตีสองจ้ะ แต่ว่าพอลองทำตามครั้งแรกก็คือกินไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็เลยมาปรับสูตรใหม่ให้มันได้รสชาติที่ฉันชอบอ่ะ อืม ส่วนถ้าใครอยากลองทำตามก็ขึ้นสูตรไว้ให้เหมือนเดิมในคลิปแล้วนะจ๊ะ วันนี้เอาเข้าเตาอบนะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันค่อนข้างเย็นนะ ขี้เกียจไปยืนย่าง แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเอาไปย่างก็ใช้ไฟปานกลางนะ แล้วก็ความกังวลแบบสูงสุด เพราะไม่อย่างนั้นนะไก่จะไหม้นะจ๊ะ ระหว่างรอไก่สุกฉันก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วรอ นี่ก็อยากได้ความผสมผสานระหว่างประเพณีญี่ปุ่นกับประเพณีอีสานนะ ฉันก็เลยทำน้ำจิ้มแจ่วมะนาว แซ่บๆ นี่ พอครบเวลาก็เอาไก่ออกมากลับด้านนะ ลืมบอกไปว่าเวลาเราใช้เตาอบอ่ะ ก่อนจะย่างให้เอาด้านที่เป็นเนื้อหงายขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเราเอาด้านที่มันเป็นหนังขึ้นนะ มันจะไหม้ก่อนสุกไง พอกลับด้านเสร็จก็ทาน้ำซอสอีกรอบนึงก่อนเอาเข้าไปย่าง เนี่ยก็ได้แล้ว ดูดิ น่ากินปะ เห็นปะล่ะ สูตรเนี้ยทำไม่ยากนะ กินกับอะไรก็อร่อยหมดแหละ โรยงานิดนึง อันนี้งาคั่วนะ เสร็จแล้วก็จัดจานจ้ะ จะบอกว่าจานนี้ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดนะ ซอสที่เอามาราดอะปรับเปลี่ยนตามที่ชอบได้เลย ใครจะทำเป็นซอสเทอริยากิมาราดอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ว่าฉันแบบความอยากกินแซ่บๆด้วยไง เออ พอทำแบบนี้มันก็เข้ากันแบบลงตัวอยู่นะ No. You want me to take for you? Or no? น้ำจิ้มแจ่ว Mm. Very good.
Yeah.
Mm. I like it.
I'm very happy to hear that.